สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มเสาจัมโบ้นะคะ เป็นซุ้มนั่งเล่นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ดูเสาธรรมชาติของตัวนี้นะคะ หลังใหญ่มาก เสาสวยมากมาก มากมากๆด้วย เอาไปนั่งเล่นในสวน นี่ก็จะเป็นพื้นศาลานะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะให้หนึ่งตัว อันนี้จะเป็นโครงสร้างหลังคานะคะ โครงสร้างเราจะใช้เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ส่วนเสาพื้นที่นั่งเราจะใช้เป็นไม้สักทั้งหมดเลย หลังคาจะมุงด้วยเชอร่าตาช้างของ เอส ซี จี นะคะ มาดูความสวยของมันนะคะ สวยมากๆ ถ้าใครได้ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มราคาที่สุด ตัวนี้เราจะเน้นเป็นเสาแบบธรรมชาติเลยนะคะ หนึ่งหลังมีได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น เพราะว่าเสาแต่ละต้นมันจะไม่เหมือนกันนะ ดูค่ะ ดูเสา สวยที่สุด อืม โอเค